I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ผีพังพะงาบน้ำตาตกในสเปอร์ปลดล็อกเชือดแมนยูเฮในบ้านครั้งแรกในรอบ 5 ปีเรามาชมผลฟุตบอลพรีเมียร์อังกฤษในค่ำคืนที่ผ่านมากันหน่อยนะครับลิเวอร์พูลเอาชนะบอร์นมัธได้ 3-1 วูล์ฟแฮมป์ตันแพ้ไบรตัน 1-4 ฟูลแลมแพ้ให้กับเบรนท์ฟอร์ด 3-0 สเปอร์ชนะแมนเชสเตอร์ 2-0 แมนเชสเตอร์ชนะนิวคาสเซิล 1-0 นะครับโดยผีแดงพังพงาบแล้วนะครับบอลอัตราต่อรองเต็งแชมป์นั้นหล่นมาอยู่ที่ 4 ตามหลังลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโอ้โหฟอร์มมันค่ำคืนที่ผ่านมาไม่ดีเอาซะเลยนะครับโดนสเปอร์นะครับของอังเก้บอสเตกกูนะครับไล่ถล่มไล่จิกเอา2-0นะครับเรียกได้ว่าสุดยอดจริงๆนะครับโอ้โหทั้งฟอร์มการเล่นแล้วก็ในเรื่องของสถิติต่างๆนะครับที่สเปอร์เอาชนะแมนยูได้ไม่ยากเย็นนะครับซึ่งณตอนนี้นะฮะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีปัญหาแล้วนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าในฤดูกาลนี้นะครับส่วนลิเวอร์พูลของเรานะครับก็ฟอร์มดีขึ้นโดยหน้าหงแดงลิเวอร์พูลของเราเจองานหนักนะครับไปเยือนทางฝั่งของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับ ลิเวอร์พูลลูกปากนะครับโทมัสทูเคิลพร้อมปล่อยไรอัน สกาเฟนแบกออกจากทีมเหตุเพราะนักเตะไม่มีความสุขกับแผนการทำทีมของเขา อัปเดตรายงานข่าวล่าสุดกับสถานการณ์และข่าวการย้ายทีมของไรอัน สกาเฟนแบกที่ตอนนี้ดูเหมือนว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นกำลังรุกหนักในดูการย้ายทีมของนักเตะรายนี้มากขึ้นเรื่อยๆและตั้งเป้าหมายเอาไว้แล้วว่าจะต้องปิดดีลกองกลางดีกรีทีมชาติฮอลแลนด์รายนี้เข้าสู่ทีมให้ได้ก่อนที่ตลาดหน้าร้อนจะปิดตัวลงและณตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าทางลิเวอร์พูลนั้นพร้อมแล้วที่จะยื่นข้อเสนอจำนวนเงิน 20 ล้านปอนด์ให้กับทางบาเยิร์นมิวนิกพิจารณาในช่วงต้นสัปดาห์หน้าตามที่มีข่าวออกมาในช่วงก่อนหน้านี้นะครับ โดยรายงานนี้นะครับล่าสุดมาจากทางด้านของ 90 มิลโดยนักข่าวที่มีชื่อว่าเกแฮมเบลลี่ก็ออกมาพูดในเรื่องนี้ในรายการ Talking Transfer Podcast เขาได้กล่าวไว้ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าโอกาสการย้ายออกจากถิ่นอาลีอันส์อารีนาของทางด้านไรอัน สกาเฟนแบร์กนั่นกำลังมีความชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆแม้ว่าก่อนหน้านี้ทางด้านไบเยิร์นมิวนิกก็ได้ออกมายืนยันอย่างหนักแน่นว่านักเตะรายนี้ไม่ได้มีไว้ขายแต่จากการที่ณตอนนี้สถานการณ์ของไรอัน สกาเฟนแบร์กกับไบเยิร์นมิวนิกนั้นยังคงเหมือนเดิมก็คือตัวของเขานั้นไม่ใช่ผู้เล่นที่เป็นตัวรุกแรกภายในทีมของโทมัส ทูเคิลอีกต่อไปแล้วซึ่งนั่นทำให้ณตอนนี้ไรอัน สกาเฟนแบร์กเริ่มมองเห็นอนาคตที่ชัดเจนแล้วนะครับว่าต่อให้อยู่ค้าแข่งกับทีมต่อไปตัวของเขานั้นก็จะต้องประสบชะตากรรมเดียวกันกับเมื่อฤดูกาลที่แล้วอย่างแน่นอนผมยืนยันในวันลิเวอร์พูลกำลังเป็นทีมตัวเต็งสำหรับการย้ายทีมของนักเตะรายนี้นั่นเพราะล่าสุดทางด้านของไรอัน สกาเฟนแบร์กนั้นได้เข้ามาพูดคุยโดยตรงกับโทมัส ทูเคิล ผู้จัดการทีมไบเยิร์นมิวนิกถึงอนาคตของเขาในฤดูกาลหน้าซึ่งแน่นอนว่าทางด้านของทูเคิลก็ได้ยอมรับออกมาตามตรงว่าไรอัน สกาเฟนแบกจะไม่ใช่นักเตะตัวเลือกแรกสำหรับทีมของเขาในฤดูกาลนี้และตัวของเขานั้นก็เข้าใจถึงความร้อนใจของดาวเตะในวัย 21 ปีรายนี้และถ้าหากตัวของเขาต้องการย้ายทีมทูเคิลก็จะไม่ขัดขวางอีกต่อไปแล้วเพราะเขาไม่สามารถให้ในสิ่งที่ตัวของนักเตะรายนี้ต้องการได้นั่นเองนะครับโดยทางด้านแกรมไบลี่ก็ยังกล่าวต่อไปว่าณตอนนี้มันมีความชัดเจนแล้วนะครับว่าบาเยิร์นมิวนิกอาจจะไม่สามารถเก็บไรอัน สกาเฟนแบกให้อยู่กับทีมต่อไปได้อีกแล้วและณตอนนี้นักเตะรายนี้ก็ได้ตัดสินใจแล้วว่าจะย้ายออกมาค้าแข้งในศึกพรีเมียร์ลีกโดยมีลิเวอร์พูลเป็นทีมเต็งแม้ว่าไรอัน สกาเฟนแบกจะไม่ใช่ผู้เล่นหมายเลข 6ที่ทางลิเวอร์พูลนั้นกำลังต้องการตัวอยู่ณเวลานี้แต่เขาคือนักเตะที่ทางเจอร์เก้นคล็อปชื่นชอบเป็นอย่างมากดังนั้นในตอนนี้ทางด้านลิเวอร์พูลนั้นก็กำลังใช้ความพยายามทุกวิถีทางเพื่อที่จะปิดดีลนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมให้ได้ก่อนที่ตลาดหน้าร้อนจะปิดตัวลงและณตอนนี้ทางทีมงานเจรจาของลิเวอร์พูลก็อยู่ที่เยอรมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วดังนั้นมันจึงชัดเจนแล้วว่าลิเวอร์พูลกำลังมีโอกาสที่ดีที่จะได้ตัวไรอัน สกาเฟนแบกเข้าสู่ทีมก่อนที่ตลาดหน้าร้อนนี้จะปิดตัวลงนะครับ ลือหนาหูลิเวอร์พูลอาจจะต้องใช้เงินมากถึง 80 ล้านปอนด์ถึงจะสามารถคว้าตัวชีคดูกุเร่เข้าสู่ทีมได้ ถูกโกงค่าตัวอีกแล้วทางสโมสรลิเวอร์พูลนะครับทีมดังแห่งศึกเวทีพรีเมียร์ลีกตกเป็นข่าวลือล่าสุดว่ากำลังใช้ความพยายามอย่างหนักในการคว้าตัวชีคดูกุเร่กองกลางตัวรับจากสโมสรคริสตัลพาเลซเข้าสู่ทีมให้ได้ก่อนที่ตลาดซัมเมอร์จะปิดตัวลง และณตอนนี้ทางลิเวอร์พูลนั้นก็ได้ยกให้ดีลการย้ายทีมของชีคดูกุเร่เป็นเป้าหมายอันดับที่1ของสโมสรไปเป็นที่โหล่แล้วและทางเจอร์เก้นคล็อปก็ได้ย้ำกับทางทีมงานเจรจาไปแล้วว่าจะต้องปิดดีลนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมให้ได้ไม่งั้นฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลมีปัญหาแน่นอนหากไม่มีมิดฟิลด์ตัวรับธรรมชาติอยู่ภายในทีมโดยล่าสุดตามรายงานจากซามี่ม็อกเบลนะครับเป็นนักข่าวสายคริสตัลพาเลซก็ได้ออกมาพูดเรื่องนี้ผ่านทางรายการ The Redmen TV โดยกล่าวว่าความเงียบที่เกิดขึ้นอยู่ณเวลานี้ทำให้ลิเวอร์พูลกำลังกดดันมากขึ้นเรื่อยๆว่าพวกเขาจะสามารถคว้าตัวกองกลางตัวรับรายใหม่เข้าสู่ทีมได้หรือไม่อีกทั้งณตอนนี้ตลาดการซื้อขายนักเตะหน้าร้อนก็เหลือเวลาอีกเพียงแค่11 วันเท่านั้นก่อนที่ตลาดจะปิดตัวลงซึ่งนั่นทำให้ลิเวอร์พูลรู้สึกกดดันมากเข้าไปใหญ่และที่สำคัญณตอนนี้ทางลิเวอร์พูลไม่มีแผนอื่นอีกต่อไปแล้วในการเสริมทัพผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับ และชีคดูกุเล่ก็เป็นนักเตะตัวเลือกเดียวที่ทางลิเวอร์พูลมีอยู่ณเวลานี้ นั่นเพราะนักเตะรายอื่นๆนั้นนะครับได้เปิดฤดูกาลไปหมดแล้วและต้นสังกัดของนักเตะเหล่านั้นก็ไม่มีแผนที่จะปล่อยตัวนักเตะของตัวเองออกจากทีมอีกต่อไปแล้ว แน่นอนผมได้สอบถามในเรื่องนี้ไปยังสายข่าววงในที่อยู่ในสโมสรคริสตัลพาเลซและก็ได้ทราบข้อมูลว่าทางคริสตัลพาเลซนั้นไม่ได้เร่งรีบอะไรกับการปล่อยตัวชิคกูเร่ออกจากทีมนั่นเพราะกองกลางชาวมาลีรายนี้มีสัญญากับสโมสรยาวจนถึงปี 2027 ดังนั้นถ้าหากลิเวอร์พูลต้องการที่อยากจะได้ตัวชิคดูกูเร่ไปร่วมทีมจริงๆแล้วก็ค่าตัวจำนวน 70 ล้านปอนด์ตามที่ทางคริสตัลพาเลซตั้งราคาขายเอาไว้ในตอนแรกนั้นอาจจะไม่มีอีกแล้วและลิเวอร์พูลอาจจะต้องยอมทุ่มเงินเพิ่มขึ้นอีกถึง 80 ล้านปอนด์ถึงจะมีโอกาสที่จะทำให้ทางคริสตัลพาเลซยอมพิจารณาขายนักเตะรายนี้ให้กับทางลิเวอร์พูลมันเป็นกลไกที่ถูกต้องของตลาดการซื้อขายนักเตะเมื่อลิเวอร์พูลอยากได้ตัวนักเตะกองกลางที่ดีที่สุดของคริสตัลพาเลซและณตอนนี้เวลาในตลาดการซื้อขายนักเตะก็เหลือน้อยเต็มที่ดังนั้นถ้าหากพวกเขาไม่กล้าที่จะทุ่มเงินจำนวนมหาศาลพวกเขาก็ไม่มีทางที่ได้ตัวนักเตะที่เป็นเป้าหมายเข้าสู่ทีมตามที่พวกเขานั้นต้องการจึงอยู่ที่ค่าตัวของชีคดูเร่พุ่งสูงขึ้นจนน่าตกใจแต่ก็ใช่ว่าลิเวอร์พูลจะไม่มีเงินจ่ายสำหรับดีลนี้ดังนั้นณตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังถูกท้าทายว่าจะยินดีทุ่มค่าตัว 80 ล้านปอนด์สำหรับดีลนี้หรือจะถอนตัวออกมาจากดีลนี้ตามที่พวกเขาถนัดด้วยเหตุผลว่าไม่กล้าทุ่มค่าตัวนะครับ ลิเวอร์พูลล็อกเป้าฟาลาดิโกเคซ่าและเลรอยซาเน่เป็นเป้าหมายการเสริมทัพแทนที่ของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในฤดูกาลหน้า และจากที่เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานั้นครับลิเวอร์พูลสามารถเปิดบ้านเอาชนะบอร์นมัธไปได้3-1 และในเกมนั้นนี้โมซาลาห์ก็สามารถทำได้1ประตูจากลูกจุดโทษแต่ถึงอย่างนั้นนะครับหลายฝ่ายก็ยังกลับมามีความเชื่อมั่นว่าสถานการณ์ของโมซาลาห์กับลิเวอร์พูลนั้นยังคงน่าเป็นห่วงนะครับและมีโอกาสที่ตัวของกองหน้าทีมชาติอียิปต์รายนี้จะตัดสินใจอำลาลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าหลังจากที่ตัวของเขานั้นตกเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพของทีมในลีกซาอุดิอาระเบียถึงขนาดมีข่าวหลุดออกมาว่าโมซาลาห์อาจจะได้รับค่าเหนื่อยสูงถึง100 ล้านยูโรต่อปีเลยทีเดียวถ้าหากตัดสินใจย้ายไปค้าแข้งในลีกซาอุดิอาระเบียในปีหน้า โดยล่าสุดนะครับทางด้านของเบนจาคอบนะครับนักข่าวชื่อดังจาก CBS Sport ก็ได้ออกมาพูดเรื่องนี้ผ่านทางรายการฟุตบอลทันเฟอร์โดยกล่าวว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์ยังคงถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในนักเตะกองหน้าที่ดีที่สุดของยุโรปณเวลานี้แม้ว่าตอนนี้ตัวของเขานั้นจะมีอายุ 31 ปีแล้วก็ตามและจากแหล่งข่าวที่ตัวของเขานั้นได้ยินมานั้นดูเหมือนว่า ทีมจากฝั่งซาอุดิอาระเบียนั้นก็มีความต้องการนี้ชัดเจนนะครับเป็นอย่างมากกับการคว้าตัวโมฮัมเหม็ดซาลาห์ไปร่วมทัพในปีหน้าซึ่งนั่นก็ทำให้ตอนนี้ทางลิเวอร์พูลนั้นก็ได้ทำการกำหนดเป้าหมายการเสริมทัพนักเตะใหม่ล่วงหน้าเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อกรณีโมซาลาห์ย้ายทีมใช่ผมได้ยินข่าวมาแบบนี้จริงๆว่าลิเวอร์พูลได้ล็อกเป้าหมายที่ฟาเรดิโกเคียซ่าของยูเวนตุสและเลรอยซาเน่ของไบเยิร์นมิวนิกในฐานะผู้เล่นกองหน้าคนใหม่ที่มีประสิทธิภาพและสามารถเข้ามาแทนที่ ของโมซาลาห์ได้เป็นอย่างดีและที่สำคัญก็คือทางเจอร์เก้นคล็อปนั้นต่างก็ชื่นชอบในฝีเท้าของนักเตะรายนี้เป็นอย่างมากและก็เชื่อได้ว่าหากโมซาลาห์ย้ายออกจากทีมไปจริงๆแล้วก็ประสิทธิภาพของทั้งฟาเรดิโกเคียซ่าและเลรอยซาเน่นั้นสามารถแทนที่ของโมซาลาห์ได้เป็นอย่างดีแต่ที่นั้นตอนนี้ก็เป็นเพียงแค่แผนที่ลิเวอร์พูลวางเอาไว้เท่านั้นสำหรับฤดูกาลหน้าและในตอนนี้ทางลิเวอร์พูลนั้นก็ไม่ได้ติดต่อกับทั้งฟาเรดิโกเคียซ่าและเลรอยซาเน่แต่อย่างใดแน่นอนว่าแผนงานที่วางเอาไว้ล่วงหน้าแบบนี้สามารถเปลี่ยนแปลงได้แต่นั่นก็แสดงเห็นแล้วนะครับว่าลิเวอร์พูลนั้นได้เตรียมพร้อมเอาไว้แล้วเพื่อวันใดวันหนึ่งพวกเขาไม่มีกองหน้าที่ดีที่สุดของพวกเขาอยู่ภายในทีมอีกต่อไปดังนั้นก็ต้องมาคอยติดตามกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลจะคว้าตัวนักเตะทั้งสองคนนี้เข้าสู่ทีมตามที่ตกเป็นข่าวหรือไม่ในฤดูกาลหน้า หนักแค่ไหนนะครับเจอร์เก้นคล็อปยันเทนเดี้ยงเกมพิชิตบอลหมัด มีอาการบาดเจ็บเจอร์เก้นคล็อปนะครับเจ้านายใหญ่ของทีมลิเวอร์พูลระบุว่าเทนอเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวาตัวกลั่นมีอาการบาดเจ็บรบกวนในเกมเปิดบ้านสยบบอลหมัด 3-1 จากการฟาดแข้งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาพร้อมกับอัปเดตความคืบหน้าล่าสุดนะครับ เทนอเล็กซานเดอร์โนโดนเปลี่ยนตัวออกจากสนามในนาทีที่ 76 โดยมีโจโกเมสถูกส่งลงไปเล่นเกมรับแทนช่วงหลังจากฟูลแบ็กจอมบุกมีการบาดเจ็บเดินขยกขยเยกต่อไปนั้นดังกล่าวนะครับกุนซือเยอรมันเชื่อว่ากองหลังทีมอังกฤษบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเขาถูกเตะมันเป็นอาการบาดเจ็บแต่เท่าที่เรารู้สึกมันไม่น่าจะมีอาการพลิกหรืออะไรทั้งนั้นมันเป็นแค่การถูกเตะด้วยเหตุผลนี้เราจึงเปลี่ยนเขาออกและหวังว่าเขาจะโอเคเจอร์เก้นคล็อปกล่าว หนักกว่านี้ยังรอดเจอร์เก้นคล็อปโอดลิเวอร์พูลได้ใบแดงเกมชนะบอร์นมัธไม่น่าโดนไล่ออกเจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลลงความคิดเห็นว่าอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ไม่น่าจะโดนลงโทษหนักถึงขนาดถูกตะเพิดออกจากสนามในเกมพรีเมียร์ลีกแมตช์เปิดแอนฟิลด์ยิงแซงหน้าชนะบอร์นมัธ 3-1 ในเกมวันเสาร์ที่ 19 สิงหาคมที่ผ่านมาเจอร์เก้นคล็อประบุหลังจบเกมที่บูกับเดอะชอรี่ว่าเขาเข้าใจผู้ตัดสินดี แต่หลังจากดูภาพช้าอีกครั้งเขารู้ว่ากองกลางดีกรีทีมชาติอาร์เจนตินาไม่ได้เข้าประทะหนักใส่ฝ่ายตรงข้ามแต่แสดงให้เห็นถึงความพอใจที่นักเตะเล่นกันได้อย่างเยือกเย็นหลังจากนั้นและไม่เสียประตูเพิ่มเราออกสตาร์ทได้อย่างย่ำแย่แต่ผมคิดว่าประตูแรกที่เราเสียไปเป็นลูกนำหน้าแต่มันก็เป็นการเตือนเราจากนั้นนาทีต่อมาเราก็เสียประตูจริงๆซึ่งไม่ใช่เรื่องที่ดีเราจำเป็นจะต้องใช้เวลากันนิดหน่อยจากนั้นเราก็เล่นกันได้ดีขึ้นเราก็ได้2ประตูซึ่งเป็นเรื่องที่ดีครึ่งหลังทุกอย่างเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเพราะว่าเราเหลือกัน10คนแต่เราได้ประตูที่3ซึ่งสำคัญมากในตอนนั้นมันทำให้เรามีความฮึกเหิมและเป็นเกมที่2ของซีซั่นและมันเป็นเกมที่ยากแต่เราต่อสู้จนผ่านมาได้และไม่เสียประตูเพิ่มเราได้3แต้มและมันเป็นสิ่งที่เราต้องการเจอร์เก้นคล็อปกล่าวกับสื่อแน่นอนว่ามันไม่ควรเกิดขึ้นหวังว่ามันจะไม่มีอีกแล้วเราต้องคุยกัน ถึงการเริ่มเกมที่เลวร้ายมันเปิดโอกาสให้คู่แข่งมีกำลังใจแต่เมื่อเราทำเกมของเราได้เราก็เล่นกันได้ดีและเลือกเย็นในเกมกับเชลซีหลังจากเราเสียประตูเราออกอาการลุกลี้ลุกลนแต่ผมก็ไม่เห็นสิ่งนั้นในวันนี้เราค้นพบเกมของเราจนกลับมาได้เราเล่นกันในอย่างที่ต้องการเราได้2ประตูหลังจากนั้นก็มีใบแดงซึ่งเป็นเรื่องที่ยากสำหรับทั้งสองทีมแต่แน่นอนว่าเราลำบากกว่าเพราะเหลือนักเตะน้อยกว่าผมได้ดูใบแดงอีกครั้งแล้วแต่แน่นอนว่าเรายังไม่ได้คุยกันผมเข้าใจผู้ตัดสิน 100% ในจังหวะนั้นแต่เมื่อผมกลับไปดูมันไม่มีความรุนแรงมันเป็นการเข้าปะทะผิดจังหวะเท่านั้นมันมีการกระทบกันที่หน้าแข้งเพียงเล็กน้อยเราเห็นการเข้าสกัดที่หนักกว่านี้ซึ่งไม่ได้ใบแดงผมไม่รู้ว่าเราต้องทำยังไงแต่เราควรถกกันถึงเรื่องนี้อีกครั้ง กุนซือคู่แข่งยังเห็นด้วยกุนซือปอนมัดรับแม็กอลิสเตอร์ไม่ควรโดนใบแดงไม่ควรโดนใบแดง อันโดนี เอราโอล่านะครับผู้จัดการทีมชาติสเปนของปอนมัดยอมรับว่าตนคิดว่าจังหวะฟาวล์ของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กองกลางแชมป์โลกไม่น่าจะรุนแรงถึงขั้นโดนใบแดงในเกมแพ้ลิเวอร์พูล 1-3 ที่สนามแอนฟิลด์ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันเสาร์ที่ 19 สิงหาคมที่ผ่านมาอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับสตาร์ทีมชาติอาร์เจนตินาชุดแชมป์ฟุตบอลโลก 2012 เปิดปุ่มพุ่งเข้าเสียบใส่แรนคริสตี้จนเป็นเหตุให้โทมัสปลอมอลผู้ตัดสินควักใบแดงไล่ออกจากสนามทันทีหลังจบเกมไปแล้วนะครับอิราโอลาเทรนเนอร์ของปอนมัดยอมรับว่าจังหวะดังกล่าวอาจไม่รุนแรงถึงขั้นต้องโดนไล่ออกผมก็ไม่รู้นะแต่บอกตามตรงมันดูไม่เหมือนเป็นใบแดงเลยนอกจากนี้อิราโอลายังกล่าวถึงรูปเกมของทีมที่เริ่มต้นดีๆแต่สุดท้ายก็ไม่ได้อะไรกลับบ้านเลยเราเริ่มต้นดีๆเราโดนริบประตูไปก่อนจากนั้นก็ได้ประตูขึ้นนำเรามีโอกาสอีกครั้งผู้รักษาประตูและกองหลังของพวกเขาเล่นผิดพลาดในบางครั้งแต่หลังจากนั้นพวกเขาก็พัฒนาฟอร์มขึ้นเรื่อยๆและพยายามไล่กดดันพวกเราเราทำผลงานได้ดีมากๆหลังจากนั้นก็มาเสียจุดโทษจังหวะนั้นมันเบามากมีการสัมผัสกันก็จริงแต่เบาเหลือเกิน สัมผัสตัวแบบเบาๆมันไม่ใช่เกมที่ง่ายเลยสำหรับผู้ตัดสินผมคิดว่าเรามีโอกาสเยอะเลยทีเดียวเรายิงได้1ประตูโดนริบไป1ลูกช่วงท้ายเกมเราสร้างสรรค์โอกาสจะ 3-4 ครั้งและน่าจะได้ประตูอิราโอลากล่าวทิ้งท้าย โซโบสไลนะครับชงแข้งหงแดงลิเวอร์พูลไล่แซงปอนมัดเก็บ3แต้มสำเร็จลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอกับบอร์นมัธแต่ทีมเยือนขึ้นนำไปก่อนตั้งแต่นาทีที่3ก่อนเจ้าบ้านจะยิงแซงรวดเอาชนะไป 3-1 เก็บ3คะแนนได้สำเร็จ โดมินิก โซบอสไลนะครับกองกลางหน้าหล่อออกมายกย่องเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลว่าช่วยกันยิงไล่แซงเอาชนะบอร์นมัธในเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดที่แอนฟิลด์หงแดงโดนนำไปก่อนนะครับตั้งแต่นาทีที่3แต่หลังจากนั้นพวกเขาก็ฮึดสู้ไล่แซง3ประตูรวดจากลุยดิอัสมูเมดซาลาและดิโกโชตาเอาชนะบอร์นมัธไปด้วยสกอร์ 3-1 เก็บ3คะแนนแรกในฤดูกาลนี้ได้สำเร็จนะครับหลังจบเกมนะครับโดมินิก โซบอสไล ซึ่งได้รับคำชมอย่างมากกับฟอร์มการเล่นในวันนี้โดยมีส่วนร่วมกับทั้ง 3 ประตูจากการยิงนอกกรอบเขตโทษได้ออกมาพูดถึงเพื่อนร่วมทีมที่ช่วยกันเล่นจนนำชัยชนะในนัดแรกให้กับหงส์แดงลิเวอร์พูลว่าทุกคนได้แสดงให้เห็นถึงคาแรคเตอร์ของพวกเขาและทีมเรามีการตอบโต้ที่ยอดเยี่ยมหลังจากที่โดนขึ้นนำและใบแดงของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เรารู้จักกันมากขึ้นเรื่อยๆแล้วเราก็เริ่มสนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆอีกด้วยผมทำทุกอย่างเพื่อทีมผมทำทุกอย่างเพื่อพวกเขาและทำทุกอย่างเพื่อตัวเองถ้ามีใครสักคนที่อยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่าผมก็จะผ่านบอลให้เขาแต่ถ้าผมอยู่ในจุดที่ยิงได้ผมก็จะยิงเลยโซบอสไลกล่าวทิ้งท้าย เมื่อค่ำคืนนี้มันมาโชว์คลาสเลยนะครับท่านผู้ชมสุดๆจริงๆนะฮะทั้งการเล่นเกมรุกและเกมรับนะครับของจริงนะฮะคนนี้สุดยอดโดดเด่นที่สุดเลยนะจ๊ะ ได้ของดี สถิติโดมินิก สบอสไลเกมประทับบอลหมัดความแม่นยำในการจ่ายบอล 93% เลี้ยงบอลสำเร็จมากที่สุด 3 ครั้งผ่านบอลสำเร็จมากที่สุด 65 ครั้งชนะการดวล 5 ครั้งแท็กเกิลชนะ 1 ครั้งจากโอกาส 1 ครั้งหวังบอลยาวสำเร็จ 4 ลูกแย่งบอลกลับขึ้นมา 5 ครั้งเรียกจุดโทษ 1 ครั้ง 1 จังหวะที่นำไปสู่ประตูสำคัญ โดยสำหรับโซโบนะครับเกมนี้ต้องใช้คำว่าเจิดจรัสจริงๆมันเป็นคำอื่นไม่ได้เลยเพราะนี่คือเกมของเขาเลยยกระดับแดนกลางได้อย่างสุดยอดมากๆในการทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายและวันนี้เกมในวันนี้เขาแสดงสิ่งที่เขาทำให้กับเราได้เห็นแล้วว่าทำไมลิเวอร์พูลถึงยอมจ่ายเงินค่าฉีกสัญญาเพื่อคว้าตัวเขามาร่วมทีมยิ่งเล่นยิ่งดีขึ้นยิ่งเล่นยิ่งเข้าระบบโดดเด่นความแข็งแกร่งคือจุดเด่นจริงๆความคล่องตัวสปีดที่ยอดเยี่ยมและการอ่านเกมเป็นอะไรที่ทำให้รู้เลยว่าหมอนี่เก่งจริงๆวันนี้สำหรับผมก็คือ Man of the Match จริงๆนะครับ ด่วนสโมสรลิเวอร์พูลนะครับได้ส่งอีเมลไม่เห็นด้วยกับใบแดงโดยตรงของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ให้กับทางด้านพรีเมียร์ลีกเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมระบุว่าจังหวะดังกล่าวเป็นการลงโทษใบแดงที่ถือว่ารุนแรงจนเกินไปนะฮะและอยากให้พรีเมียร์ลีกกลับมาพิจารณาจังหวะดังกล่าวนี้อีกครั้งและยกเลิกผลของใบแดงในนัดนี้ออกไปซะเพราะถ้าหากอุทธรณ์ไม่ผ่านไม่เป็นผลสำเร็จแม็กอลิสเตอร์จะถูกโทษแบนถึง3นัดในทันทีนะครับก็ส่งอุทธรณ์ไปแล้วนะครับท่านผู้ชมรอลุ้นกันนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้านะฮะของวันที่ 20 สิงหาคมนะครับมีความสุขกันนะครับเหล่าสาวกหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่าน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ